เฮ้ย
แกผ่านะแกผ่านะ
เอายังเอายังเอายัง รีวิวปลาให้หน่อยดิ
อ่าได้
นะ สดนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้านเฟื่องทองซีฟู้ดไทยตลาดกลางเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปลาเผา
ครับไม่แพงไม่ใช่เรา ยืนยันคอนเซ็ปต์เดิม
โอ้ยเรา
นะ
ของดี
ของดี
มีคุณภาพ
ของดี
ราคาก็ต้องสูง
อืมก็ต้องอ้างอย่างนี้แหละจะขายแพงอ่ะ
ถ้าไม่มีหลุยส์วิตตองพี่จะมาขายตามตลาดนัดห้าบาทสิบบาทไม่มี
อ่านั่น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  อารมณ์นะ
อ่าเราประมาณนั้นประมาณนั้น
นะ ไม่ต้องกลัวแล้วหมานี่เสียตังค์แน่ไอเด็กทำไม่ดีเดี๋ยวจะไหม้หัว ไม่ต้องอังขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ร้อนต้องให้ร้อนครับไม่ได้
ร้อนนะ ก็คือต้อง ลูกค้าต้องประทับใจ
ใช่ต้องให้ควันขึ้น
นะ ก็ถ้ามาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่แบบโอ๊ยไม่เหมือนไม่ตรงปกทำไงทำไง
บอกได้เลยครับแจ้งมาเลยเดี๋ยวจัดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้
บอกได้เลย เปลี่ยนแปลงให้ทันที
ถ้าไม่ดีเปลี่ยน
ไม่ดีเปลี่ยนได้เลยนะ
อ่า เปลี่ยนได้เลย
ยืนยัน
ยืนยัน
อ่าคำเดิม
ถ้า
อืม
มากินกุ้งเผาแล้ว
โอ้โหของจริงเว้ยเฮ้ยโอ้โหปลาเผาจริงเว้ยเฮ้ยโอ้ยหลบหลบหลบโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหครับคุณเองปลาไม่ลานะ
ของจริง เวลาบ้านเราบ้านเราเพิ่งทองเพิ่งทอง
โอ้โห ว่าเรานะ โอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บต้องไวขนาดนี้เลยเหรอ
ไวครับ
อ๋อถ้าช้ามันเป็นไงครับผม
มันร้อน
อ๋อมันร้อนโอ้โหนี่อ้าวรูปการกลับมาโอ้โหนี่มันเป็นเฉพาะทางนะถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะอย่างเงี้ยโอ้โหดูควันฉุยเลยนะโอ้แล้วรีวิวซะอย่างนี้แล้วมานี่รีวิวขายจริงไหมเนี่ย
เราก็รูดกันไกลกลับมา ขายจริง
โอ้ไม่ได้จัดฉากนะ
ไม่ได้จัดฉากเลย
โอ้โหไม่มีวูว้าว
ไม่มี
นะไม่มีอู้ ว้าวอะไรไม่มีนะโอ้โหสัตว์เอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ด้วยเดียว
โอ้โหถ้วยเดียวพอเปลือง ไป เอ้าแม่อร่อยที ดูตัวก่อนนะจะทีบอ่ะขอร้องตัดร้อยกว่า